ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่แป๊บนึง
โอ้ถ่ายถ่ายให้แม่หน่อย ค่ะ โอ้
มา
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะตั้งตั้งให้แม่ได้ไหมลูก
อ่ะ ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูถือให้ นี่นะคะก็มาดูย่าอาชีกับแม่คำใสเนาะ
มันตัวเล็กเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไหว้
จิตตะจิตตังแม่นางตะเคียน โสระพีเทวทิตาเมตัญจะปิยังมะมะมหาลาโภมหาโภคังมหาธนังปูเชมิ จิตตะจิตตังแม่นางตะเคียนโสระพี เทวทิตาเมตัญจะปิยังมะมะมหาลาโภมหาโภคังมหาธนังปูเชมิ จิตตะจิตตังแม่นางตะเคียนโสระพีเทวทิตาเมตัญจะปิยังมะมะมหาลาโภมหาโภคังมหาธนังปูเชมิสาธุสาธุเจ้านางสองพี่น้อง ข้าพเจ้าลูกหลาน ย่าอาชิป้าคำใสเอ็ม เอ็มอะไรนะลูก
เอ็มเดอร์จ้ะ
เอ็มเดอร์ค่ะมาขอพรให้คุณ
วันเพ็ญ
คุณ
และโคลี่
สุ สุเพนไหน
สุเพ็ญอ่ะ
สุเพนและโคลี่ อะไรนะ อีอะไร
กิฟฟิน
กิฟฟิน อยู่อังกฤษนะคะ คุณ อะไรอีกเนี่ย
คุณอภิชวัน ใช่ไหมคะ
ค่ะอะไรนะ
ไหนนะคะเดี๋ยวหนูอ่านให้
นี่นี่นี่
คุณอ อชิรยา
อศิรยาแจ่ม กระจ่าง ขอพรเรื่องหน้าที่การงานการเงิน ก็ขอให้ เขาเจริญก้าวหน้านะคะคือดอกไม้เก้าพวงดอกดาวเรืองก็คือ รุ่งเรืองแจ่มใส ลื่นไหลนะคะ ก็ดาวเรืองนี่ก็คือประเสริฐเลิศล้ำนะคะ แบบสับปะรดนี่ก็คือสับสับสับสิ่งที่ไม่ดีออกไปแอปเปิลนี่ก็ไปไหนคนโอเคหมดนะคะแก้วมังกร ก็ มีอำนาจวาสนากล้วยนี่ก็คือ กล้วยนี่ก็คือง่ายๆค่ะมะเงาะนี่ก็เงินเงาะเงินเงยแล้วก็ขันห้าด้วยค่ะ ขันห้าดอกดาวเรืองนะคะ ขอให้ครอบครัวของคุณจงเจริญก้าวหน้า หันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างคุณเพนจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆคุณเพน พูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไพพัดมาหาเจ้า ให้เงินข้าวเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงเฮงตลอดชาติ ให้เจ้าแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันด้วยเถินสาธุ แล้วก็ที่จดไว้นี้นะคะ
อ๋อนี่นะคะ คุณสุเพนมาดูนะคะ
ก็ขอพรให้แล้วนะคะ ขอให้หน้าที่การเงินลื่นไหลนะคะ อย่าได้ขัดได้ข้อง ขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญ
ย่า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 เด้อ
ทางชาติด้วยเถินครอบครัวนี้ขอให้
สองสี่หกแปด
มีความสุขความเจริญด้วยเถิน น้ำเขียวนี่ก็เหนียวซับมานะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้า โอ้ยมันไม่ใช่ของแม่นี่ จับผิดอยู่เรื่อย
แม่
ของ
หยิบผิด
<laughs> ของย่ามา
แม่หยิบผิด
<laughs> หยิบผิดตลอดเลยเนาะ นี่ก็คือของไหว้นะคะ
ค่ะมาเอ็มถือให้
อืมอ่ะ
ค่ะ
ก็ นี่นะคะ
อ่ะแม่
มะเงาะนี่ก็คือ
เดี๋ยวแม่คุยกับเอฟ ซี
ค่ะก็
อ่ะคุยกับเอฟ ซี เอฟซี
ย่าก็
มาดูในไลฟ์พอดี
กล้วยนี่ก็
ค่ะขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะก็
ทำอะไรก็กล้วยๆสบายมากค่ะ คือขันห้านี่ก็ผสมดอกดาวเรืองนะคะ
ที่ให้ย่ารำนะคะเอ็มแล้วก็อีป้าคำใสนะคะย่าก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ขันห้า
ก็ให้คุณกิจการงานรุ่งเรืองนะคะให้ได้โชคได้ลาภนะคะขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะโชคดีตลอดปีตลอดไปด้วยเทิน
สาธุ
สาธุ
เราสามคนทำให้แล้วเนาะ
ค่ะ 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 เรียบร้อยค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณ ที่ ให้เราไหว้ให้เนาะ ฝ ยังไงก็ให้เราเป็นสะพานบุญให้ก็ขอขอบ
ค่ะก็ยินดีนะคะยินดี
พระคุณมากๆนะคะ เราก็ยินดีทำให้นะคะ
ที่เป็นสะพานบุญ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณเป็นเศรษฐีร้อยล้านนะคะ สาธุด้วยค่ะ
สาธุค่ะ สาธุเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จสิ้นอ่าพิธีแล้วเนาะค่ะ อ่าขอบคุณคุณย่าอาชิอ่าเอ็มเดอร์และป้าคำใสเนี่ยด้วยนะคะ จากคุณสุพรนะคะ คุณสุพรกิฟฟินนะคะอ่าย่ายังไม่ครบแปดนาที
จ้า
<laughs> อ่าเดี๋ยวย่าเดิน
บ้า
อย่าเอายาวหลายลูก
เก็บของก็ได้ปะ
จ้า
อืม เดี๋ยวเราเราไปดูรำต่อนะคะ
ลำโตเอาคุณตาซาน
ค่ะ ค่ะ
คุณตาซาน
ตาชานมาพอดีเลย
มาตาซานมาพอดีเลย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวย่าไปถ่ายตาชานต่อ จ้า
นาทีแล้วนี่เจ็ดนาทีโอ้เดี๋ยวก็ถึงแล้ว นะคะลูไปดูอ่าชาวบ้านเรานะคะลำนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรำต่อนะคะทุกคน นี่เอ็มเดอร์ก็ได้มาลำให้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ
เอ็มเดอร์
จ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูลำอีกชุดหนึ่งนะคะ
อ่ะ อันนี้
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลำอีกชุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำอย่างนั้นก็เจ๋ง อย่าทำ อย่าทำอย่างนั้นอย่าหยอกกัน
เอ็มจะลำไหม เอ็มลำไปแล้วค่ะคุณตา
ลำแล้ว
วันนี้ไม่ได้พาเอ็ม
มาไม่ทัน ตามมาไม่ทัน
อ่า
ตามมาไม่ทัน
ไม่จุดใช่ไหมอดพา เอฟ ซี ไปลายเลย
ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ตาพลาดไปแล้วไม่เห็นเอ็มลำ
ใช่ใช่ตาพลาดไปแล้ว